หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีสุขุสุขคน เจอกันอีกแล้ว พาพี่น้องมาชม พาพี่น้องมาเก็บเห็ด <laughs> เว้าขึ้นก็เว้าเถือกเว้าผิด มื้อนี้สิพ้อเห็ดจักดอกพี่น้องมาลุ้นกัน เบิ่งพี่น้อง เห็ดอัน อืมเห็ดไข่มุกเห็นบ่เห็ดไข่มุกสีม่วง เว้ยสีเอ่ออิหยังก็ เห็ดไข่มุกสี สีแดงขาสีแดง งามบ่พี่น้องงามเนาะ พอ พอแล้วพี่น้อง จุ่มจุ่ม โอ้ยเบิ่ง <laughs> แหว่ง แหว่ง ตัวถาดกินแหว่ง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ขาเพิ่นแหว่ง อยู่ไกลๆกันนี่ล่ะพี่น้อง ยายต้องไปช้าๆหาไปช้าๆพี่น้อง ได้แล้วสองดอก หอมไหมพี่น้อง นั่งนั่งลงหอมเห็ด เห็ดเมื่อวานแกงแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เหลือแต่ขา ก็เน่าแล้วล่ะ เห็ดหน้าแหล่ ขึ้นบ่ทันตัวถาดคือว่า <laughs> แบ่งกันกินเนาะพี่น้อง เจ้าของป่า แบ่งให้เจ้าของป่ากินนำ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ นี่ดอกนึง ขาเพิ่นเสียไปแล้วเห็นบ่ แมว <laughs> ขึ้นเฮาก็ขึ้นซ้ำนี่ล่ะ นี่ เมื่อวานแกงใส่หน่อไม้อุ้ยอันนี้ก็แม่นเนี่ยเบิ่ง โอ้ย เนาะ เพิ่น แกงใส่หน่อไม้แล้วแซ่บแซ่บพี่น้องหอมเห็ดโอลัวโอลัว หน่อไม้ก็เอามาแต่บ้านพุ่นล่ะ เพิ่นบอกว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เพิ่นว่าฝนสิตกพะนะพี่น้อง เพิ่นว่าฝนสิตก เห็นไปเฮ็ดเทอเลอร์อยู่ เห็นบ่นั่น ปาดมางามแท้ ปาดงามบ่พี่น้อง เห็นบ่ อุ้ยแม่นบ่เฮ้ยแม่น แมงมีหลายหลายพี่น้อง ยายสิให้เบิ่งเห็นบ่ ขายังบ่ทันมีอันหนอนแหม เพิ่นสิมีแต่ อิหยังเกาะ เดี๋ยวไปเห็นอีกแล้ว มีแต่ตัวถาดลง หนอนบ่ทันมา ยายเดี๋ยวเห็นอีกแล้วอยู่ไสล่ะ ห้ามกระพริบตาเดี๋ยวไม่เจอ <laughs> ยายสิไปค่อยๆพี่น้อง ไปไวบ่เห็นเห็ด เห็นบ่ เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว โอ้ย โอ้ย นี่แม่นบ่ อืม บ่แม่น นี่ นี่ โอ้ย งาม เบิ่ง เลิกข้อไปเห็นอีกแล้วเว้ย นี่อยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง เห็นบ่นี่ สามดอก อันตัวถาดกิน แต่ว่าเพิ่นบ่มีหนอน เอาได้อยู่พี่น้อง ถ้าหนอนกับตัวถาดลง โอ้ เห็นบ่นี่หนอน เห็นบ่ เอาไปแล้วเราก็บ่เอาเนาะ เอาเพิ่นถิ่มไว้นี่ละ เห็นบ่นี่คือหนอน มาไว กำลังสิโม้สิฝอยเนี่ยว่า บ่ทันมีหนอน <laughs> ไปต่อเฮาพี่น้อง โอ้ย งามหายเบิ่ง งามบ่พี่น้อง โอ้ย ยุงก็กัดแก้มคน กำลังโซ่เห็ด <laughs> ยุงหลายเด้อกับแมงมี เขามาบ่หันพี่น้องเห็นบ่ ได้ ได้แกงหนึ่งแกงใหญ่ๆสิก็แกงได้พี่น้อง แกงใส่อัน หญ้าเอ็นยืดตัวผู้แทนน้ำยานาง แกงใส่หน่อไม้แล้วก็อัดไว้เพื่อเห็ดออกหลายๆบ่มีเวลาเฮ็ดกินนะเฮาก็เอาแกงเห็ดกันนี่แหละเอาออกมากิน เห็ดหน้าแลบ่พี่น้อง แม่นคักๆเนาะ มันบ่งามบ่คือบ่เอา พออีกแล้ว งามอยู่พี่น้อง ใบตองปกปานใดยายก็เห็นเด้อ <laughs> เล่มไปเล่มมาก็สิได้พอแกงนี่พี่น้องเบิ่ง พอได้ย่างรอป่ารอทงแก้เหงาพี่น้อง อยู่บ้านหลายก็เหงาก็เซ็งนี่ย่างออกมาย่างป่าเนาะกินข้าวแล้วตอนบ่าย ยายบ่ได้เอาแนวขาตั้งกล้องมาพี่น้อง เอาแนวเสียบมามันเสียบบ่เข้ามันขี้ดินแก่น โอ้ย ว่าเฮ็ดเธอเลยอยู่ วนแต่อยู่หม้องเก่าเด้พี่น้องวนไปวนมาก็พ้ออยู่หม้องเก่า วนอยู่ว่าซั่น <laughs> เห็นบ่ เนี่ย อยู่จั่งซี้ล่ะ เห็ดปวกอันนี้ยังก็ขาแดงนี่พี่น้องเห็นเสียยายเบิ่งนี่ เนี่ยเห็ดปวกไว้เนี่ยเอ้ย โอ้ยเว้าผิดเว้าเถือกพวกดอกนึง เห็ดเผิงน้อย เห็ดปวกเห็ดปวกอยู่ยังว่าเห็ดเผิงน้อย <laughs> โอ้ยเว้าผิดเว้าเถือกเด้อพี่น้องเอ้ย พออีกแล้ว เห็ดนาเล เมื่อวานก็ได้สองดอก แกงใส่กัน เห็ดหน้าเล่ อยากตัวถาดกินพี่น้อง เห็น พออีกแล้วเฮ็ดนาเดียได้บ่ อุ๊ยบ่ได้ดอก เพิ่นเอาไว้นี่ล่ะ ปาดเพิ่งเฮ็ดนาแลดอกนี่พี่น้องโอ้ยเนาะ พุ่นน่ะดอกใหญ่งาม เฮ็ดนาแล งามงาม เจออีกแล้วจ้า อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นอะไรเอ่ย อันนี้สิแม่นโอ๊ยบ่ได้ เห็ดอันอิหยังเกาะ นี่อันนึงจุ่มจุ่มจุ่ม ได้เห็ดเอง อุ้ย อุ้ย ขายเพิ่นกินซะ งามเพอเวออยู่ เห็ดหน้าแลบ่พี่น้องป๊าดแม่นอีหลี มางามแท้เบิ่ง ว่า เห็ดหน้าแล โชคดีเนาะมาพ้อเพิ่นเบิ่ง เห็ดหน้าแล ได้หลายอยู่พี่น้อง ย่างต่อเสื้อบ่หมู่บ้านย้ายมานี่คือกันหั้งบ่เห็น พุ่นน่ะบานคราวเดียวเนาะเอิ้นเห็ดอิหยังก็เห็ดอะ เห็ดเห็ดไข่มุกแหม เห็ดไข่มุกนั่นสี่ เห็ดไข่มุก มีแต่ดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง เห็ดมันปู นี่ดอกนึง เห็ดมันปู ดอกน้อยๆอยู่ ดอกน้อยๆอยู่ ยามมาจอบเบิ่งสิ ดอกน้อยๆอยู่ อันนี้ก็แม่น อันใดพอเอาได้บ่ เห็นบ่ขาจามผ่านอยู่ เอาไว้ก็แห้งจั่งซี้เด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอีกเกินเบิ่งพี่น้อง ส่ำนี้ก็มีแฮงเนาะ เบิ่งเห็ดเผิ้งอิหยังก็พี่น้อง เห็นไหม ยายบ่รู้จักชื่อ ปาดพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะ กำลังตุปุติปิ อืม อืม เบิ่ง พ้ออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นอยู่ใต้อันนี้เห็นบ่ โอ้ย <laughs> นี่ดอกใหญ่ๆ เออ นี่ โอ้ย อื้อ หม้องนี้เจอสีดอก บ่สวยดอกพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเห็ดไข่มุกดอกนี่งามงาม หนึ่งดอก สองจูม สามจูม โอ้ย สี่จูมน้อยๆ ห้าจูม มีอีกบ่จ้า ตาต้องใส่พี่น้องใส่จ้องหาเห็ด สี่จุ่มหม้องนี้ มื้อนี้ก็ได้ส่ำมื้อวานน่ะพี่น้องเบิ่ง ได้แกงอีกแล้ว <laughs> ข้างนอกร้อนร้อนแดดร้อนเด้พี่น้อง แต่ขี้ดินเพิ่นซุ่มอยู่ มาได้จังหวะพอดีพี่น้อง เอาไว้บ่ไล่ดอก เห็นบ่เห็ดเป็นกอๆโอ้ยนอแกงแกงแกงรวมแกงรวม แกงรวมแกงรวม เห็นบ่ เห็ดสาหร่ายก็ว่าได้ เฮ็ดถามยายเลยว่าเห็ดอีหยัง <laughs> ยายบ่รู้จักชื่อแหมพี่น้อง โอ้ยน้ำเบิ่งเพิ่นน้ำเพิ่น เพิ่นอมน้ำไว้เด้พี่น้องเห็ดอันเนี้ย นี่ เอาเพิ่นไว้นี่เป็นเชื้อปีต่อไป ดีแล้วมาพ้อหนอนบ่ทันเจาะพี่น้องหนอนบ่ทันขึ้น เห็นบ่ ชื่อเห็ดนี่เป็นชื่อเห็ดฝรั่งเนาะยายก็บ่รู้แต่สำหรับยายเอิ้นเห็ดอัน ดอกไม้อันน่ะเห็ดเป็นกอกอเนาะพี่น้อง เอิ้นเห็ดเป็นกอกอ <laughs> ให้ตัดเอาจักหน่อยแหน่เถาะ ให้ตัดเอาจักหน่อยแหน่ เพิ่นสิขึ้นอีกหลายอยู่เดะนี่ เห็นบ่ เพราะว่า ยายอั่นมันหน้าร้อนย้านหนอนขึ้นก่อนแหม ฮะ เพิ่นอมน้ำ พ้ออีกแล้วพี่น้องอันที่ว่าพ้อไว้อันน่ะยายมาเบิ่งเห็นบ่ อันนี้อันนึง นี่ เอาไปแกง เบิ่งพี่น้อง เจออีกแล้วอันนี้หั้งงาม ใหญ่งามพี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นเอิ้นเห็ดอันอิหยังก่อพี่น้องเห็ดอันเหม็นๆแหม เหม็นเหม็นเลย ปาดเห็ดนาแลพี่น้องพุ่นน่ะ งามเนาะเห็ดนาแล โอ้ยมื้อนี้ได้เห็ดหมานหมานหมานพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ มื้อนี้ได้ซ้ำนี่พี่น้องได้หลายอยู่พุ่นน่ะ เบิ่ง อันนี้เห็ดเป็นกอกอเพิ่นกำลังเริ่มออก ยายมาพ้อพอดีบ่มีหนอน กำลังงาม ถ้าเอาไว้หนอนก็สิขึ้นยายเลยเอามาหมก ส่ำนี้ล่ะพี่น้องกำลังพอกินนี่ ได้เห็ดเผิ้งเห็ด ได้หลายอยู่พี่น้อง ยายขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบาย